กับลูกชิ้นลวกเอา สวัสดีจ้า คุณสุดารัตน์ สวัสดี ไม่ได้ไลฟ์เป็นอาทิตย์เลย เป็นอีหยังเนาะ เพิ่งบ่ได้ไลฟ์ คุณพี่บุญเลี้ยง เป็นไรไม่ได้ไลฟ์เนาะ ไปหยัง หนาวบ่ ปีใหม่ ปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่กันเด้อ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันโชคดี โชคดีกัน เอากับคุณวันเพ็ญตอบกับคุณสุดารัตน์นะจ๊ะ เอาหัวใจแล้วก็ยกโป้งให้คุณสุดารัตน์ด้วยนะจ๊ะ คุณเขียนให้เลยจ๊ะ คุณวันเพ็ญ อยู่ใกล้กันนี่แหละ เออ อยู่ใกล้กันเลย ฉันจะไปเที่ยวหาเธอนะ คุณวันเพ็ญ ฝากคุณวันเพ็ญด้วยนะ ยินดีต้อนรับจ้า คุณวันเพ็ญ ขอแก้วหนึ่งครับ โอ้โห คิม คิม เอามา นี่มันเสียบให้แม่ที่ ไม่ได้ไลฟ์เป็นอาทิตย์เลย เป็นอีหยังเนาะ เพิ่งบ่ได้ไลฟ์ คุณพี่บุญเลี้ยง เป็นไรไม่ได้ไลฟ์เนาะ ไปหยัง หนาวบ่ ขอบคุณที่กดไลค์ให้จ้า ที่กดหัวใจให้นะจ้า ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ <coughs> กับคุณวันเพ็ญตอบกับคุณสุดารัตน์นะจ๊ะ เอาหัวใจแล้วก็ยกโป้งให้คุณสุดารัตน์ด้วยนะจ๊ะ คุณ <coughs> ยายบวยก็ อันนี้เป็นอหย่าง อืมแฮมอาฮัมอยู่นี่แหละ ทักมาทายมากินน้ำเย็นๆ กินข้าวเย็นบ้านยายบวยได้นะจ๊ะทุกคน เออ
บ่หนาวแล้ว
หนาวเยอะ มีเพื่อนมาหามาเยี่ยมนะคะ คุณสิริลักษณ์ ได้นี่กัน ขอบคุณที่กดไลค์ให้จ้า ที่กดหัวใจให้นะจ้า ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ <coughs> จ้า คุณยายแอ้ <laughs> คุณยายแอ้หรือคุณยายแอะนี่เนี่ย ขอบคุณนะคะ ที่คุณ <coughs> แม่เนี่ย กะแอมกะไอกะอำกะแอม เอ้ย มีใครเขียนให้หนูอยู่นครสวรรค์ เอ้า ก็อยู่ที่ฉันก็อยู่นครสวรรค์เนี่ย คุณไปไว้นะคะ ขอเป็นผู้รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยาย แค่นี้ยายบัวก็ดีใจแล้ว น้ำแข็งใสนะจ๊ะเพื่อนๆ กินเย็นๆ ยามเย็น <laughs> ไม่หนาว อากาศยังซีให้เพื่อนๆ นะคะ ทำกินกันได้นะคะ สุดารัตน์สวัสดีคุณประยูนด้วยนะจ๊ะคุณประยูน คุณประยูนได้ยังกินเนาะลาบก้อยซอยหาจ้า เออดีแล้ว <laughs> อ่านถูกแล้วขอบใจจ้าคุณสุดารัตน์ ที่คุณบอกฉันนะจ๊ะมีส้มมาฝากนะจ๊ะเพื่อนๆ ใครเพิ่ม วิตามินซีได้เลยนะจ๊ะคุณวันเพ็ญเอาส้มมาฝากจ้า เพิ่มวิตามิน <coughs> ยายบวยก็ อันนี้เป็นอย่างอืมแฮมอาฮัมอยู่นี่แหละ ที่เข้ามา
เดี๋ยวหนูกินอย่างเดียว
ให้กำลังใจนะจ๊ะบางทีหนูก็ไม่ได้ไปหาใครบางทีก็ไปไม่ถูกไปไม่ถูกทาง เขาก็เก่งอยู่นะแต่เขาไม่รู้หนังสือ แต่เขาก็ไลฟ์สดของเขาเรื่อย เขาพูดเอาแต่เขาก็พูดขอบคุณเพื่อนๆพี่ มีเพื่อนมาหามาเยี่ยมนะคะคุณสิริลักษณ์ ได้นี่กัน แม่นีทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะจ๊ะแม่นี แม่นีทำน้ำจิ้มแซ่บๆอร่อยอร่อยนะคะ
ใครไง
<coughs> เราถ้าเราไม่ได้ไลฟ์ เราก็ส่งคลิปไปส่งคลิปเรียวคลิปอะไรไปเนาะลงไปพูดเพราะๆพูดเก่งด้วย สวัสดีเพื่อนๆในห้องทุกคน ยายบัวนะจ๊ะ ไปเกี่ยวข้าวบ้างไปสวนบ้างไปส่งหลานไปโรงเรียนบ้าง คุณสุดารัตน์สวัสดีคุณวันเพ็ญจ้าคุณวันเพ็ญเขาไม่รู้หนังสือนะ <coughs> มา ได้กิน ได้เที่ยว ส่งปีใหม่นี้ไม่ได้ไปเข้ามา
เดี๋ยวหนูกินอย่างเดียว
ให้กำลังใจนะจ๊ะบางทีหนูก็ไม่ได้ไปหาใครบางทีก็ไปไม่ถูกไปไม่ถูกทาง เออ
บ่หนาวแล้วค่ะบ่
หนาวเยอะ
นี่นะ
<coughs>
อ่ะบอก
เฮ็ดหยังนะ
อยาก
คุณพี่บุญเลี้ยงสวัสดีคุณสุดารัตน์สุสันคุณสุดา
บางแสนอยู่ไหนวะ
หนูบ่ได้ไล่ตามมือที่สี่มั้งเนี่ยเพิ่งไล่เนี่ย
บางแสนอยู่ไหน
ต้อมมึงอย่าทำเป็นเขาเปิดเพลง อยู่นานๆมาที แมนเขาเปิดเพลงกันนี่แหละ คุณย่าสวัสดีทุกๆคนในห้องนะจ๊ะคุณย่าชลันทรนะจ๊ะชลันทรลันทรหรือไอ้กำลังไลฟ์สดอยู่มึงก็ชอบเว้าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยเว้าเพื่อ ฉันไลฟ์สดอยู่ตลอดเลยเธอ ตำเจียวเดี๋ยวจะเอา นึ่งข้าวเหนียวไว้พร้อมเด้อขอสักลูกหน่อยจ้า กาแฟมาด้วยจ้ากาแฟ <coughs> กับคุณ วันเพ็ญตอบกับคุณสุดารัตน์นะจ๊ะเอาหัวใจแล้วก็ยกโป้งให้คุณสุดารัตน์ด้วยนะจ๊ะคุณตรงกันก็ไม่ค่อยได้ไปถ้ามันตรงกับอยู่ในห้องนี้เนาะ <coughs> มันตรงกับเพื่อนๆอยู่ในห้องนี้ไอ้กำลังไลฟ์สดอยู่มึงก็ชอบเว้าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยเว้าเพื่อ ฉันไลฟ์สดอยู่ตลอดเลยเธอ ยายมาเป็น กำลังใจให้จ้าขอบคุณ จะแวะเวียนมาเยี่ยมมายามบ้านหลังเล็กๆหลังนี้ได้นะจ๊ะกดนะคะ สวัสดีจับไม้จับมือเอากันนะจ๊ะเพื่อนๆ คุณวันเพ็ญเขาเก่งนะเขาคุยเก่งเขาพูดเก่งขอบคุณจ้าคุณวันเพ็ญที่มาเป็นกำลังใจให้จ้ะ คุณวันเพ็ญเขาก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดไหนเนาะคุณวันเพ็ญเนี่ย อ๋อคุณวันเพ็ญ คุณสุดารัตน์ เตรียม อะไรเนาะเอาดอกไม้มาใส่ดอกแกหรือเปล่า สวัสดีจ้าคุณวันเพ็ญขอบคุณมากๆค่ะ คุณวันเพ็ญก็ไลฟ์ตอนไหนตอนไหน <laughs> บ้าง พูดจาไม่ค่อยเก่งอัธยาศัยก็ดี รักใครรักจริง ไม่ได้ เขาก็เก่งอยู่นะแต่เขาไม่รู้หนังสือ แต่เขาก็ไลฟ์สดของเขาเรื่อย เขาพูดเอาแต่เขาก็พูดขอบคุณเพื่อนๆพี่ เขาเรียกอะไร
สวยไหม
เขาเรียกอะไรเนี่ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็งใสนะจ๊ะเพื่อนๆกินเย็นๆยามเย็น <laughs> ไม่หนาว อากาศยัง ขอบคุณจ้าคุณวันเพ็ญที่มาเป็นกำลังใจให้จ้ะ คุณวันเพ็ญเขาก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดไหนเนาะคุณวันเพ็ญเนี่ย อยู่ลาดยาวอ้าวอยู่ลาดยาว <laughs> ก็อยู่ใกล้ฉันตัว ฉันก็อยู่นู่นน่ะกิ่งอำเภอแม่วงนึง คุณพากันเสียงดังก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ วันนี้ก็ได้เต็มที่ เดชซับ ซับ กดไลค์เอ็น คุณอยู่อำเภออะไร อยู่นครสวรรค์ คุณเพนอยู่นครสวรรค์ <laughs> ถ้าเราถ่ายคลิปอันไหนอันไหนมาแล้วเราก็มาอัดเสียงเราเอา ถ่ายมาได้ เสียงมีดนตรีเราก็ปิดไว้ เราก็เอา แกงใส่อะ
ไม่ใช่
ใส่ข้าวโพด ใส่ นี่มะพร้าว
สวยไหม
วันโชคดี <laughs> ใช่แล้วจ้า ใช่แล้ว